ก็ตามสัญญาที่ผมบอกว่า ผมจะ เอาชีวิตรอด Minecraft นะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาเอาชีวิตรอดกันเลยเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะสร้างโลกใหม่กันเลยแล้วกันเนาะ นี่เลย ตั้งชื่อว่าอะไรดี ซื้อ ซื้อ อันนี้ผมไม่ได้ลงมอด ไม่ลง ไม่ได้ลงอะไรเลยปะ Survival แล้วกันอะ ก็อันนี้ก็ตามปกตินะ ก็ ขอเป็นโบนัสเชสแล้วกันนะ ถือว่าไม่ได้โกงนะผม เพราะว่ามันมีให้ในตัวเกมอยู่แล้ว นะครับผม มันมีตอนเลือกออปชั่นโลกอยู่แล้ว เราไม่ได้ไปโกงเพิ่มนะ เดี๋ยวผมตัดตัดตอนโหลดไปเลยแล้วกัน โอเคแล้วผมก็มา ก็อย่าง คือเมื่อกี้มันเหมือนมันหยุดอัดไปโดยเองโดยอัตโนมัตินะครับผมอ่ะ ประมาณนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปขุดหินก่อน เมื่อกี้ผมเล่นไปแล้วนิดนึง อ่ะ ขุด หินไปแล้วนิดนึงนะครับผม อ่ะ ขุดเพิ่ม เออ อย่างแรกเดี๋ยว พูดทำไมมาเดี๋ยว โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรา ครับนี่เลย แล้วก็ต้องครับเลยโชเวล อ่ะ สำคัญ จะ อะไร ที่เหลือไม่สำคัญแล้ว โอเค ประมาณนี้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราต้อง อย่างงี้ โอเค เราต้องการฐานนิดนึงนะครับผม โอเค อันนี้เป็นผมเกิดที่หมู่บ้านนะ ก็เป็นเลวีด้วย ผมเปิดด้านข้างๆไว้หัวตรงข้างๆนะที่ มันจะบอกว่ามันมีเสียงอะไรแบบว่าเห็นป่ะมันจะมีเสียงแบบว่ารอยเท้าฟุตสเต็ปอะไรเงี้ย คือยูทูบเบอร์เขาชอบใช้กันผมก็ใช้ตามเขาแหละ เดี๋ยวต้องไปจับจองเตียงวิลเลจเจอร์สักเตียงนอนละ
คือรอรอหลายเดือนช่วงแต่เดือน
ก่อนเขาขอขุดเยอะก่อน
เออไปลอง
ขุดถ่าน
เพราะว่าเขารู้แล้ว
เขาต้องการถ่านทุกคนบอกเลยเป็นคนเอาถ่าน ถ่านเยอะจริง
ชีตาชีด้วย
เดี๋ยวนี้ไม่ถ่านสามสิบเจ็ดแล้วอะเดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่ถ่าน ปึ๊บ
ที่หา เซิร์ฟไปบ้าง
โอเค อ่ะ เราขึ้นดีกว่าทุกคนทางขึ้นเดี๋ยว
สว่าง ก็เลยไม่ตอบ
ขอใช้บล็อกอะไรดี
ที่
เอาหินก็ได้
งานก็งานตอบ ว่าแต่เป็นบ้านไม่อยาก ได้มา
โอเค
อะไร
โอเคขอ
ที่เซิร์ฟ ตั้ง
ไว้ตก
มันจะตกได้ก็ที่มันก็
โอเค ใช้บล็อกดินแล้วกันอ่ะ ก็ทำทางขึ้นดีกว่าดีๆ ทางขึ้นดีๆไว้ก่อน
ตัว
โอเคทำทางขึ้นดีๆสบายวันหน้า อ่ะ
เอ
โอเค
วิศวะ
<coughs> เวลเจอพวกนี้ไม่มีอาชีพนะเดี๋ยวเราต้องสร้างอาชีพให้วิลเลเจอร์นะ โดยเจ้าบล็อกอาชีพ เออ ในบล็อกอาชีพที่ผม craft ได้บ้างวะเนี่ย ก็อย่างแรกอันนี้แหล่งอาหาร ใช้ได้ขุดเหรอ โอเค ให้คอกโอ้โห น่ากลัวเหมือนกันนะเดี๋ยวเราขุดดินมาอุดดีกว่าทุกคนตรงนี้ เป็นเลบินที่น่ากลัวมากเลย เฮ้ยมีหมู่บ้านใหญ่นะไม่เอาก็เลยเราสำรวจหมู่บ้านก่อนดีกว่าทุกคน ฮ่อฮ่อ เออ คุณ เอ็น พี ซี ครับ คุณอยู่อย่างนี้ไม่ได้นะคุณ ใบไม้ หน้าบ้านเนี่ย อันนี้โอ้โห โอเคไป มาบ้าน โอ้โห
ที่เขาเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
โอเค
เริ่มเกลียด
เดี๋ยวขุดเอาใช้ใช้เนี่ย ให้มีอาชีพแบบนี้มีอาชีพต่ออาชีพอะไร แมนสันอ๋ออาชีพแบบว่าแมนสัน
บอกตรงยังไม่ได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปทำอะไรนะ
ไม่แล้วคือสงสัยทำไมคือเล่นเซิร์ฟแอปเซิร์ฟอะที่จริงก็ไม่ได้เป็นคนแบบ
มีเหล็กเดี๋ยวไปเอาเหล็กก่อนเนี่ยขุดเหล็กขุดเหล็ก
เยอะ เล่นเซิร์ฟแอป ตอนก็ตอบว่าทำไมเป็นตัวละครก็แบบ มันไม่ได้
โอเค รู้สึกว่าเหล็กตรงนี้จะมีอยู่ โอเค
เออ ตอนนี้รอ
คือถ้ามีอีกวิธีหนึ่งคือเราฆ่านักก็เล่นแต่ไม่เอาดีกว่าแล้วก็เลยเหมือนเป็นแบบ
นะตัว
เป็นผู้ปกป้องเราจากซอมบี้นะผู้ปกป้องหมู่บ้านฉันที่อยากฆ่าเขาเลย
เฮ้ยหายไป
สงสารเขา สงสาร เอ็น พี ซี ด้วยแบบว่า
นะไม่ทำให้
คือเดี๋ยวไม่เดี๋ยว เอ็น พี ซี ตายหมดนะ ไม่มีคนพิทักษ์หมู่บ้านอ่ะ โอเคเริ่มจะมืดละอ่ะสักขอสักอัน
รอที่คือตั้งชื่อตัวใหม่ว่าอะไร
ว้าย
ส่ง
โอ้ย
โทษ ไม่
ขอนอนหน่อยสักเตียง
ไม่ ไม่เข้าเลย
ขอสักเตียง
รอเพื่อนมาส่งชื่ออะไร
คือรีบขึ้นโอ้โห
ชื่อว่าสมโทษ
ด่วนเลย
โทษเด็ก
ก็ตายละ
โทษเพราะว่ามันเป็นนักโทษไงโทษ
โอเคขึ้น นอนบ้านหลังนี้ก็แล้วกันชั่วคราวก่อน เขาไม่มีบ้านเนี่ยเขาไม่มีเตียงเออ ขอเข้าได้ไหมเจ้าวัว ไหนดีอ่ะ
ภาพสปอย
นี่ก็ได้ เออนอน โอเค นอนก่อน ไป
ประมาณครึ่งชั่วโมง ตามแบบ
สำรวจหมู่บ้านกันต่อเลยแต่ว่าตอนนี้ต้อง เอาดินที่เราขุดมา แค่นี้แหละโอ้โห
เขาได้ฟังก่อนได้แต่ไม่ทำแบบไม่ออกเลยค่ะ เลยแต่
เดี๋ยววิลเลเจอร์ตกบ้านนะเดี๋ยววิลเลเจอร์กลายเป็นตะลือนะ ระวังระวังวิลเลเจอร์กลายเป็นตะลือนะครับผมอ่ะ โอเค เดี๋ยว อ่านี่มีอะไรมี smoke smoker เตาเผาอาหารนะครับผม เออเรามี hay bale ลงตัวครับ ใช้ตัวครับแบบ เสียงวัวก็รำคาญจัง
โอ้โหปีใหม่มันมีวัวทำรังวัวไม่ทำกี่สัปดาห์
ทำเป็น เออ ขนมปัง อ่ะ โอเค
ปกติอะโมที่มันไม่ค่อยได้อยู่ตรงหลัง
เดี๋ยว วัวอย่าเข้าบ้าน เขาได้คน คนเข้าได้วัวห้ามเข้าบ้านวะ เดี๋ยวเราต้องเลือกบ้านสักหลังเราต้องเลือกบ้าน
เหลือ
เอ็น พี ซี สักหลังเป็นบ้านเรานะ
คือแบบเป็น
เดี๋ยวไม่ใช่
ก็ เคยแบบ
เอาขนมปัง เออ โอเค
แต่จริงๆก็
อย่างนี้แล้วกันอ่ะ คิว ตอนนี้คิว กินขนมปัง
เช้าก็
โอเค หลังนี้ก็ดีนะ
วันเสาร์
หลังนี้กว้างอยู่
ขอดูตัวแล้วว่า
ฝั่งนู้นก่อน ไว้มีบล็อกเยอะๆก่อนแล้วเดี๋ยวจะเอามา คือตอนนี้คือยังไม่เจอ อันนี้คือหมู่บ้านใหญ่มากเลยนะ รู้สึกว่าหมู่บ้านใหญ่อยู่ หลังนี้จะมีกล่อง ไม่มี มีเตาเหนียว ดูเลยไหม ดู เออ ถ้างั้นเดี๋ยว อ่ะ โอเค
แต่ว่ามีเกาะตั้งตัว
ขอเหล็กไปก่อน
ตามเลยตามหน้าเกาะ กับวงเล็บพวกเรามา
ไม่มีเสียง พึ่ง บีบัส มีพึ่งเหรอ ผมได้ยินเสียง บีบัส เมื่อกี้มันเขียนอยู่
นี้ก็ได้เหรอ
เร็วๆโห นี่ขนาดเร็วแล้วเนี่ย ไม่ต้องใช้อีกสัก ต้องใช้ถ่ายสักอันนี้แหละ เออ มันอาจจะไม่พอนะ เอาเวลมาก่อน เดี๋ยว ด่วนเลย เร็วๆเข้า
เปลี่ยนชื่อต่อ
โอเค ดีละ ได้เหล็กละ เมื่อกี้ได้ยินเสียงผึ้งอะ
ไม่คือโจลี่ปกติในเกมจะตั้งชื่อตัวเองแล้วก็ตั้งไปเร็วอะ
เราเจอรังผึ้งเลยเหรอ
ตอนนี้โจลี่เปลี่ยนชื่อไปเลยวะ ไม่อยาก
โอ้ แต่ว่าตัวแถวนี้มัน Flower Forest ป่ะ
ว่า ออกแนวแนวพีจีอ่ะ
บีบัสเนี่ย เดี๋ยว
ที่แบบ
เดี๋ยว เอฟ สาม นี่ไบโอมอะไรเนี่ย Flower Forest โอเค
หลายครั้งแล้ว
เราจะมีผึ้งอยู่ เอ้ย ไบโอมอย่างนี้ดีอ่ะ เพิ่มสิบห้ามีผึ้งที่มันจะอยู่ในไบโอมนี้ผึ้ง ที่เราเคยทำคลิปตะ จับผึ้งอ่ะ เออ เราอาจจะไม่ได้ทำคลิปให้ดูแต่ว่าผม
เสี่ยว
จับผึ้งอ่ะ เออ ในไบโอมนี้แหละ แค่หาว่าผึ้งมันอยู่ไหน มันอยู่ต้นไม้ต้นไหนนะ ลงน้ำก็ได้สิบเมตรละ โอเค
บอก เรียนก็บอกฉันว่าเราเป็นคนเรียนก็บอกฉันว่า น่าจะเกิด
กำลังอัดอัดคลิปอยู่แป๊บนึง
มึงไม่ได้เป็น
อ๋อนี่ไงรังผึ้งอ๋อโอเคเดี๋ยวเราต้อง
ไม่ดูก็ไม่
ได้ซื้อทัดก่อนแต่ว่าถือว่าดีอ่ะ เดี๋ยวครับวันนี้เราเก็บไว้ก่อนแล้วกัน โอ้ฟางเออฟาง ตรงนี้
แต่ว่าถ้าไปเส้นไอ้ใหม่ตอนสาม
ไม่มีของ เฮ้ย
จะไป
ซันเดอร์ สปริงออฟซิเจน ต้นไม้ได้เพชรมาได้เกาะมาเพชรโอ้ มันดีจังหมู่บ้านนี้ เดี๋ยวค่อยปลูกต้นไม้แล้วกันโอเคพอดีเรื่องโกเลม
ตอบ
มีแค่นี้เหรอมีแค่หลังนี้เหรอที่มีของให้เรา
เลยนะ
หลังนี้เราไปดูมาแล้วโอเค
ใช่ละ
หลังนี้ก็น่าจะเข้าไปแล้ว
อ๋อ
หมดแล้วเหรอ
ใช่ และ
ขอวิ่งก่อนอยากวิ่งไม่ใช่หรอก ช้า หมดแล้วบ้านหมดแล้วใช่ไหมโอเค
พรุ่งนี้ปะ
ต้นไม้ต้นใหญ่อยู่นะเนี่ย โอ้ยฟอฟอเรสดีอะ เฮ้ยผมชอบหมู่บ้านแบบนี้ว่ะ
โอ้
มีรังผึ้งอะเออ
มันไม่เออ มันไม่ต้อง
ไว้เราเก็บน้ำหวานได้แต่ว่าอย่าเพิ่ง เดี๋ยวเอาอะไรก่อนแป๊บนึง อ๋อนี่ โอเคเดี๋ยวเรา ติด
ว่า
ติด อย่างนี้แหละ โอเค แล้วก็ทำไว้ให้ชาวบ้านเขาขึ้นได้ก็เผื่อชาวบ้านเขาตกเหมือนเรานะ เอาชาวบ้านเขาเดือดร้อนเหมือนเราโอเค ตรงนี่
ก็เลย
จุดนี้เลย
ไป
บ้านนี้คือบ้านเมื่อกี้ที่เราไป มีเหล็กตรงนี้เหรอถ้างั้นเราโดดเราโดดดีดงไปเลยโดดดีดงโอ้โห
ไม่ตามไม่เอา
ว้ายเฮ้ย
ตาย
ล่วง
ไม่จะเอา
เอ้ย จุดนี้แหละ
ก็ไม่นอน
โอเคตรงนี้ใช่ไหม ไปลง เดี๋ยววันนี้มาขุดเหล็กกันก่อนโอเค หาเหล็กก่อนเราต้องการเหล็ก
คือน้องสาวบอกไอ้ตัวผู้น้องสาวตัวผู้ชายใช่ปะ ไม่ได้ ไม่ใช่
ขึ้น
ตอบตอบตอบซี
ขึ้นขึ้น โอเค
ตอบซีมีความ
ถือว่าดีนะหมู่บ้านนี้ เออ เดี๋ยวเรา
ไม่รู้เขา
เดี๋ยว episode นี้เรา เดี๋ยว อี พี นี้เรา เอาไงดี ทำให้หมู่บ้านมันดีๆก่อนแล้วกัน แบบว่าทางเดินง่ายๆหน่อย ว้าย นั่น
คือ
นิสัยที่ผมต้องทำง่ายๆ ทางเดินง่ายๆ
คือไม่สร้าง
นั่นเออ
บ้าน
จะตายเนี่ย
แต่ตัวแบบคือ แล้วเกิดอะไรขึ้น
ไหน เหล็กจ๋า ตรงนี้ใช่ไหม
ต่อ
โอเค
หนึ่ง
แล้วเหล็กมาอีกเท่าไหร่ อีกเจ็ดก้อน ถือว่าใช้ได้
ต่อ ต่อ
เดี๋ยวเราเราคราฟของเหล็กทีหลังนะครับผม
เออ ตามคือ
เออ สะพานตรงนั้นมันไม่ค่อยดีอะ เอาจริงๆ สะพานนี่มันแบบ มันต้องอ้อมบ้านเนี่ย ปัญหาคือมันอ้อมบ้าน เนี่ย ตรงเนี้ย เครื่องใจขัดใจ
มันไม่เหมือนเป็นแบบ
ขัดใจ อ่ะ เออ
แต่ว่า
นี่แล้วกัน
มันเป็นบ่อยว่า ข้าง
ฉันบอกไม้อะ เรามีไม้เยอะอยู่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยไปสร้างมันทีหลัง ตอนนี้เราขอทำให้มันดีกว่านี้ก่อน มาบ้านลอยอย่างนี้ไม่ชอบ บ้านลอย
ความหัว
เออ
ว่า
เดี๋ยวนะ
ตอนนี้เล่น Roblox ยังเล่น Roblox ไหม
โอเค มีอะไรมาที่ใช้ได้ ไอ้บล็อกนี่ cobblestone ออกมา เฮ้ย เหล็ก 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 เอามาเหล็ก ชาวบ้านอย่า จ้าอย่า ปึ๊บปึ๊บ
มันเหมือน Minecraft แต่มันเป็น เล่นอยู่ข้างนอก
ไม่ได้ว่ะ โอเค วันนี้กัน น่าจะได้ละ ส่วนอันนี้ขัดใจอยู่ เหมือนกัน เอาไงดี ช่างเหอะ เออ แบบนี้แล้วกัน
นี่ก็ไปตั้งชื่อตัวเองว่า Minecraft โรเรียน
เอาไม้อะไรดี คือไม้ ไอ้ไม้จะ ไอ้ไม้สวรรณาผมขอเก็บไว้แล้วกัน โชว์ไม้สวรรณาปะอาคาเซีย เออ มันอยู่ในเบลสวรรณาเลย ผมเรียกไม้สวรรณาขอโทษ
แต่
ถึงว่าทรายไม่ได้ เดี๋ยวทรายไม่ได้ เออ นอนก่อน นอน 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 บ้าน บ้านหลังนี้แหละ ที่เราตกแต่งให้เขา ไม่มีเตียงใช่ไหม โอ้ บ้านตรงข้ามไม่มีเตียง สวยจริงๆ เวเจอร์ ขอโทษ <laughs> ปลุกเวเจอร์แม่ง ได้ยินเสียงผึ้งด้วยว่าบีบัส มันขึ้น มันเขียนอยู่ไหนผึ้งจ๋าไหนผึ้งน้อย หาผึ้งน้อยหาไอ้ผึ้ง น่าจะบินไปทางนู้นแล้วนะ เดี๋ยว นี่ก็ได้เหรอ
Minecraft
โอ้โห
ใน Roblox ใช่ไหม
เขาทำอะไรดี ตอนนี้
Minecraft มันมาตั้งแต่ปีที่สองเลยอะสองพันเก้า
คือเดี๋ยวคลิปแรกมันจะนานนะเพราะเราต้องปรับปรุงทัศนียภาพต่างๆ ต้องขุด ขุด
ไอโรบอกอะ
เดี๋ยวพอพี่แอค
บอก
หินพังค่อยขาพี่แอคเหล็ก จะได้ไม่เปลือง ตัวนี้โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค
คือ
ได้มายี่สิบสอง ขอสักชุดได้ปะ
เล่น Roblox ว่ามันไม่ต้องมันไม่ใช่เข้า Roblox แค่โหลด Roblox ถ้าสมมติมันติดตามมันต้องมาติดตั้ง
มืดมากเลยอะ โอเค
ต้องมาติดตั้งต้องมาแบบว่า ถ้ามันเล่นออนไลน์ไม่ได้แต่ Roblox เล่นออนไลน์มัน เข้าปุ๊บโหลดลงไป โทรศัพท์ก็เลย เล่น Roblox
โอเคทุกคน สามสามน่าจะพอแล้ว ตรงนี้ที่เราต่อเติมตรงนี้เลย ทางเข้าบ้านแบบด้านเนี้ย เข้ายาก
ต่อที่ไม่ชอบเล่น Minecraft ใช่ไหม
แบบนี้ตรงนี้ อ๋อมันไม่ได้หรอกมาบ้านเข้าทางนู้นลืม
ชอบเล่น Roblox มาเพราะว่าอะไรวะ แค่ฝั่งนู้นมันดูมันโรบอกที่โมมันดู
เดี๋ยวนะทุกคน เดี๋ยวผมหาอะไรก่อน จุดตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้น่าจะโล่งเกินไปหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ช่างเถอะ
ต่อ
ถ้าสมมติเราจะกบถ้ำเดี๋ยวเรา ถ้าเราจะกบเลวินเดี๋ยวเราต้องใช้ทรัพยากรอีกเยอะ ผมขออย่างนี้ก่อนอะ
เรา
ชั่วคราวไปก่อน โอเค ไว้ เกือบไปแล้ว อ่ะ ประมาณนี้ไปก่อนสะพาน สะพานอันเล็กๆก่อน อ่ะ
เอา
เดี๋ยวไว้หิวๆก็เดี๋ยวค่อยกินเนื้อวัวเอานะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเจอ อืม เราก็ไม่อยากจะตบนายนะ เพราะเดี๋ยวไอ้น้องโกเลมจะตบเรา แต่ว่านายโง่มากเลย คือถ้าตบถ้าตบเวเจอร์ปุ๊บไอ้โกเลมมันจะมันจะมากระตึบเรา มันจะมาลุมตึบเรา โอเค ขึ้นมาได้ปะเนี่ย
ก็บอกไม่เสียดาย ก็ไม่เจอ
เออ
ไม่เจอ
ชอบเล่นน้ำเนี่ยฮะ
มันต้องบอก
พวกชอบเล่นน้ำ เดี๋ยวเราหาบอกอาชีพให้เขาก่อน นี่แล้วกันอ่ะ ใช้หินเหรอ
ไม่แล้วคือข้อเสียกับเรือก็ไม่ได้แบบ
เออใช่ ก็พุชเชอร์
ไอเดียนี้คือเกมดวงเพียงเดียว เขาบอกมีหลายทีเราก็ต้องเติมแยกหลายที
ไอ้พวกเบรจะไม่มีอาชีพอยู่ไหนวะ นี่ไง ชื่ออะไร อ๋อ ล็อกอาชีพวางไว้ตรงไหนดีตรงตรงนี้แล้วกันอ่ะเอาไป
ตอน
เออ โอเค
เลย
โอ้ เดี๋ยวจะไม่มีอาชีพ แม่ง
แค่
เอานี้ออกก่อนเลยแล้วกัน
ว่าไอ้
เอาเนี่ย
แต่ว่าเก็บทุกอย่าง
รำคาญตรงนี้มากเลย
ซื้อต่อ อืม เออ
โอเค
ซื้ออย่างเดียว
ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวผมทุบระฆัง ช่วยทุบ นี่ใช่ไหมโอเค เดี๋ยว อันนี้เก็บไว้ในตัว ระฆังวางไว้ตรงเดี๋ยวตรงกลางแล้ว เอ็น พี ซี มันเล่นน้ำอีกอะทุกคน สร้าง
มี บ้านหลัง
ผมดูแลจุดศูนย์กลาง
เป็นโรบอกแล้วเลย ไม่คือ
ศูนย์กลางจะไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน โอเค วางไว้แบบนี้แล้วกัน มามาใหม่ให้หนึ่งขอโทษ
อยาก
ส่งนี้
แบบว่า
มานี้
เออโอเคมีแล้ว
วางไว้อย่างนี้เออแล้วก็ค่อยอย่างนี้ พอแล้วเดี๋ยวมันก็จะว่าหล่น อย่างนี้ดีกว่าโอเค เจ้าหมูเจ้า แกะแพะเออโอเค
ไม่เป็นคนช่วย
เดี๋ยวนะ แล้วโอเคเอากล่องไปด้วยดีกว่าจะเป็นกล่องทำเป็นกล่องใหญ่โอเค อ่าเดี๋ยวเรา หาบ้านวิลเลจเจอร์เพื่อวิลเลจเจอร์เพื่อยึดมาก่อน เราจะกินเราจะกินขนมปังก่อน
ก็เลย
เดี๋ยวเรา
ได้มา
เอาบ้านหลังไหนเป็นบ้านเราดี
ก็เป็น
บ้านใหญ่
เยอะได้
เขียวเอาบ้านหลังนี้แล้วกันเนาะ เอาบ้านหลังนี้แล้วกันเนาะ โอเคเรามาสร้างบ้าน กันเลยแล้วกันเนาะ มาเดี๋ยวสร้างบ้านก่อน มาสร้างบ้าน ใช้บ้านหลัง ใช้บ้านหลังนี้แล้วกัน แล้วโต๊ะคาไว้ในนี้ แล้วก็กล่อง เฮ้ยเดี๋ยวเปลี่ยน
เดี๋ยวใช้มือถือแล้วเราเราเราก็จับมือถือเล่นอยู่ดีว่าวะ
ไม่เอา นี่กว่า กล่องวางไว้ในนี้ ปั๊บปั๊บ เดี๋ยว ผิดด้าน โอเค ส่วนโต๊ะคราฟวางไว้ตรง ขวดสีหน่อยสองอันนี้ออกไปก่อนรำคาญ สลับใช่ไหมสลับ เดี๋ยวเอานี่กันมาทับเออ แล้วก็เดี๋ยวไปขโมยเตาก่อน เดี๋ยวสร้างเตาเผาก่อน
ตรง โอ้เสร็จแดง
โอเคนี้แหละ โอเคไว้อย่างงี้ เขาจะไปเอา smoker ไปเอา blast furnace ตรงนั้นมาก่อน แล้วเตียงเออลืมเตียง เตียงเตียงเตียงทางบ้านไม่มีเตียงเลยไง นี่เลย ตรงนี้แหละไม่ปานี เขาที่ผมชอบบ้านหลังนี้คือมันมีวัวด้วยไงมันมีที่เลี้ยงวัว เดินอ้อมโอเค นี่คืออะไรเนี่ย เสาบ้านหรืออะไรเนี่ย
เราเคยใช้ตีเดี่ยวเรา
เดี๋ยว เก็บก่อน โอเค นอน Ice Bucket Challenge เดี๋ยว คุณคุณอะ Ice Bucket Challenge อะเออ
บอกว่า
มา เดี๋ยวเรา
คนที่เล่น Identity V มาตั้งแต่
เอาไงดี
แต่ว่า
เดี๋ยวเราไปขนย้ายพวกอุปกรณ์มาก่อนอย่างแรกกับเจ้านี่กัน
น่าจะ
มา เดี๋ยวเอาอุปกรณ์มาได้มากที่สุด สโมเกอร์ โอเค มา โอเค เดี๋ยว เตานู่น เออ ไอ้นู่น ไอ้นู่น
ผมก็ต้องซื้อก็ก็จะ
เอาไม้หมด ปั๊บ โอเค สิ่งของ นี่นะ ไอตัวเตาเผาที่เราไปเผาตอนนั้นอยู่ไหนตัวนี้ปะ
ซื้อแค่ที่ก็จะ
นี่บ้านหลังนี้ ปึ๊บ ขโมย
ก็กลายเป็นแบบว่า
โอเค
แล้วเราเราเราสอบไม่หมด
เดี๋ยวเราค่อยย้อมสีเตียง ไม่รู้มันย้อมได้ป่ะ น่าจะย้อมไม่ได้ด้วยซ้ำ
ไอไอเรียนมันแบบแล้วน่าจะ
โอเค เดี๋ยวเราเอาพวกอุปกรณ์ที่เราได้มาเลยดีกว่า คือเดี๋ยวเจ้าอาจจะมาบ้านเราในเรื่องแต่ไม่เป็นไร สมมติจะรำคาญนิดนึงก็เหอะ
น่าจะต้องทำกัน
เราจะแบบนี้ เอาเตาด้วยกัน เดี๋ยวนี่วางไว้ วางหันด้านหน้าดีกว่า โอเค แล้วก็สโมเกอร์แปะ โอเค อย่างนี้ ต่อมาคือเจ้านี่กับเจ้านี่อยู่ด้วยกันไป
เราก็เลือก
ปั๊บ
ว่าว่า
กับปั๊บ โอเค ประมาณนี้ก็สำหรับเอาชีวิตรอด อี พี แรกนะครับผม อ่ะ
แบบ
สำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผม ผมขอตัวลาไปแค่นี้ก่อนสำหรับผม บ๊ายบาย บ๊ายบาย